สวัสดีค่ะ <coughs> วันนี้เราจะมาทำขิงดองค่ะ น้ำเปล่า อันนี้น้ำตาลค่ะ น้ำส้มสายชู เกลือหนึ่งช้อนชานะคะ อันนี้ขิง ขิงอ่อนซื้อมาโลหนึ่งค่ะ แล้วเราก็มาหั่น หั่นแล้วก็มาแช่น้ำเกลือ แช่น้ำเกลือประมาณห้านาทีค่ะ แล้วก็ออกให้มันสะเด็ดน้ำอืม อันนี้อร่อย อร่อย โอเคค่ะเพื่อนๆ นี่น้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำตาล น้ำส้มสายชู ทีนี้เราจะปิดแก๊ส โอเค แล้วก็รอให้น้ำมันเย็น ตามกินเองง่ายๆค่ะ อันนี้ถ้วยประมาณนี้ค่ะ น้ำตาลหนึ่งถ้วย น้ำส้มสายชูหนึ่งถ้วย แล้วก็น้ำ ก็จะมีมะนาวลูกหนึ่งค่ะ เกลือหนึ่งช้อนชา อันนี้ขิงที่เราแช่น้ำเกลือ เราออกจากน้ำเกลือให้มันสะเด็ดน้ำ แต่เราไม่ต้องล้างน้ำเปล่าออกอีกนะคะ เดี๋ยวพอรอน้ำเย็น น้ำเราจะมาใส่เนี่ย สองวันได้กินค่ะโอเค นี่น้ำ น้ำมันเย็นแล้วนะคะ เราก็จะใส่ เนี่ย ใส่กับ เรียบร้อยจ้า ขิงดองทำเองง่ายๆค่ะ เพื่อนๆทำกินเองได้นะ เนี่ยไม่ต้องมีอะไรมากมาย เราก็จะใส่มะนาว ใส่มะนาวเพิ่มสีสันค่ะ อีกสองวันก็ได้กิน กระปุกเป็นไง เป็นไงคะ โอเค เรียบร้อย สองวันก็ทานได้ อร่อย อันนี้เราทำมาหลายครั้งแล้วนะคะ แต่เราไม่ได้บอกว่าทำแบบไหนแบบไหน ถ้าใครเป็นเพื่อนเราทาง เฟซบุ๊ก จะรู้ อีกสองวันทานได้ ทีนี้เราก็จะเอาเข้าตู้เย็น